ใครกำลังตามหาคุณอยู่ในตอนนี้ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน 10 ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุล กุม 2 ดาบ พลังงานของคนธาตุลม 2 ถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก 2 ไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็เดอะสตาร์ พลังงานของคนราศีกุม มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมา พลังงานของคุณเป็นคนที่รักจริง เจ็บจริง รักด้วยหัวใจนะคะ พอตอนที่จะเจ็บก็คือเจ็บเจียนตายนั่นเอง น่าจะเคยผ่านเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับความรักมาก่อน ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ตอนนี้อาจจะเยียวยาหัวใจตัวเองได้แล้ว มีความสุขกับตัวเอง อยู่กับตัวเองได้แล้ว แต่ก็ปิดกั้นปิดโอกาสตัวเอง ความรัก การผิดหวังเสียใจที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ทำร้ายหัวใจคุณพอสมควร ทำให้คุณอาจจะไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อใจในความรักนะคะ ก็เลยยังไม่เปิดโอกาสให้ใคร อยู่กับตัวเองให้เวลาตัวเองมีความสุขกับตัวเองจนกว่าจะพบเจอคนที่คุณสามารถวางใจได้อีกครั้งคุณถึงจะพร้อมที่จะเริ่มต้น แต่ว่าพลังงานตอนนี้เหมือนยังคงปิดกั้นอยู่ยังไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่กำลังตามหาคุณอยู่นั้นเขาจะเป็นใครนะคะ The World นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู 10 ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ 9 ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ 4 ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ พลังงานสวยมาก 5 เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา ธาตุไฟขึ้นมา4ใบเลยนะคะ ในพลังงานของคนที่กำลังตามหาคุณ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นรักแท้นะคะ ที่กำลังตามหาคุณอยู่ มาทั้ง The World แล้วก็4ไม้นะคะ รักแท้คนที่เกิดมาเพื่อจะเป็นคนของคุณ คนที่เกิดมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ไม่หวั่นไหว ไม่หวาดหวั่น ไม่ปล่อยมือนะคะ คุณคือคนที่สำคัญที่สุด ก่อนจะทำอะไร ก่อนจะตัดสินใจอะไร คุณจะต้องอยู่ในลำดับต้นที่เขาจะนำมาคิดมาพิจารณาแล้วก็จะรักให้ดีที่สุด จะรักจนสุดตัวสุดใจเลย สำคัญที่สุดเป็นโลกทั้งใบของเขาเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับรักแท้ของคุณกันบ้าง หากว่าคุณรอคอยรักแท้ รอคอยคนของใจ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบเจอกับเขาแน่ๆ เขากำลังตามหาคุณอยู่นะคะ คุณมี2ถ้วย รักแท้เนื้อคู่คู่โซลเมทเท่านั้นที่คุณมองหา พลังงานของเขามีสีไม้ รักที่มั่นคง รักที่จริงใจ อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่านะคะ รักอย่างมั่นคงนั่นเองนะคะ ถ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีก 7เหรียญเฝ้าคอยรอคอยเขาออกตามหาคุณแล้วนะคะ รอคอยแค่วันเวลาที่ใช่เท่านั้น สถานการณ์จะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้มาพบมาเจอกัน แต่ตอนนี้คนคนนี้เริ่มออกเดินทางหาคุณแล้ว เริ่มออกตามหาคุณแล้วนะคะ คนทางไกลนะคะ คนที่มาพร้อมหัวใจที่มั่นคง เป็นคนที่รักสันโดษนะคะ เป็นคนที่สามารถอยู่ได้ไปไหนได้ด้วยตัวเอง หรือว่าจะเป็นคนที่โสดมาสักพักแล้วนะคะ มองหารักแท้เหมือนกัน ไม่ล้อเล่นกับความรัก มองหาคนที่ใช่เท่านั้นนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลบ้าน ไกลครอบครัว เติบโต หรือว่าประสบความสำเร็จมาได้ด้วยความสามารถของตัวเองก็ได้นะคะ ควีนถือดาบ ชัดเจนจริงใจนะคะ รักบอกว่ารัก ชอบบอกว่าชอบ แล้วก็เป็นคนที่ไม่วอกแวก ไม่โลเล ไม่ทะเลถลายนะคะ เด็ดขาดพอสมควร ต่อหน้าลับหลังเหมือนกันเลยนะคะ ควีนถือดาบ คิงถือเหรียญ หน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคงแล้ว พร้อมจะเป็นสายเปย์ให้กับคุณ หรือว่าเป็นคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคงมากๆ พลังงานทั้งควีนถือดาบแล้วก็คิงถือเหรียญ หนึ่งเดียวในหัวใจ รักเดียวใจเดียวรักมั่นคงนะคะ สี่ดาบ ตัวเขาเองอาจจะเคยผ่านการอกหักเสียใจมาก่อน ทนุถนอมรักษาหัวใจเยียวยาหัวใจไม่ล้อเล่นกับความรัก ไม่เอาหัวใจให้กับใครเพื่อไปล้อเล่นแล้วนะคะ มองหาคนที่ใช่ มองหารักแท้เท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังตามหาคุณอยู่ในตอนนี้พลังงานค่อนข้างชัดเจนนะคะว่ารักแท้นั่นเองที่กำลังออกตามหาคุณอยู่ หากว่าคุณเป็นคนโสดผ่านความผิดหวังเสียใจมาก่อน ยังไม่กล้าที่จะเปิดหัวใจให้กับใครนะคะ พลังงานของคนที่จะมาเปิดหัวใจให้กับคุณก็คือรักแท้ที่คุณรอคอยอยู่นั่นเอง เขาออกตามหาคุณแล้วนะคะ หากคุณได้พบเจอกับเขา คุณจะรับรู้ได้ถึงความจริงจังที่เขามีให้ เป็นคนที่มีความจริงจังในความรัก ทุ่มเต็มที่ ทุ่มไม่อั้น ทุ่มให้เห็น แสดงออกให้เห็นตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกล มีอายุเยอะกว่าคุณนะคะ จีบคุณแบบนิ่งๆ แต่ชัดเจนทุกการกระทำของเขานะคะ หากยังไม่ได้พบเจอกัน มีเกณฑ์จะได้พบเจอกันเร็วๆนี้ เพราะว่าตัวเขาออกตามหาคุณแล้วนะคะ